โยสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวรองเท้าจักรวาล ANTA จักรวาล ANTA นะไม่ใช่จักรวาลใครคือใส่มาทั้งหมดเนี่ยแม่งเกือบ20 คู่แล้ววันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วผมเจออะไรกับแบรนด์นี้และสิ่งที่ผมชอบจุดเด่นจุดด้อยแม่งมีอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูกันทีละคู่ดีกว่าผมต้องบอกก่อนว่าในความคิดเห็นของผมในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นความคิดเห็นจากผมเองเท่านั้นนะซึ่งผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเชื่อผมทั้งหมดยังไงพิจารณาดูก่อนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยคือก่อนหน้านี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็น Nike guy ไว้ทุกคนคือผมใส่แต่ Nike มาตลอดเกือบจะทั้ง 20 กว่าปีที่ผมเล่นบาสมาคือ 90% ผมเป็นรองเท้า Nike หมดเลยมีตั้งแต่แบบ Jordan 11 Kobe 4 5 6 มี Kyrie เคยใส่แบบพวกรองเท้าแบบ Performance Shoe Budget Shoe ใส่มาหมดแล้วหลังจากที่ผมได้ลองแบรนด์จีนนะโดยเฉพาะแบรนด์ ANTA เนี่ยผมได้เห็นเลยว่าจริงๆเทคโนโลยีของรองเท้าบาสเดี๋ยวนี้มันไปไกลมากแล้วราคามันจับต้องได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะแบรนด์ ANTA เองเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมาเริ่มกันที่คู่แรกเลย คือคู่แรกเนี่ยในหมดเนี่ยผมไม่ได้ใส่ใครมาก่อนนะคู่แรกที่ผมได้ลองเลยคือคู่นี้ Shockwave 5 Team V2 คือ Shockwave 5 Team V2 ตัวนี้สี Sun เนี่ยเป็นคู่แรกที่ทาง ANTA Thailand เขาส่งมาให้นะครับแล้วก็ให้ลอง test ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยผมไม่เคยใส่ ANTA เลยและผมได้ลองคู่นี้ตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคู่เนี่ยราคาเท่าไหร่อยู่ใน range ไหนของ tier รองเท้าของ ANTA ทุกคนเข้าใจไหมแต่สิ่งที่ผมได้ใส่เนี่ยผมรู้เลยว่าความหนึบของรองเท้านะครับมันประทับใจมากคือในสนามบาสที่มีฝุ่นเยอะๆหรือว่าเป็นปาเก้เก่าๆนะครับทั้ง indoor outdoor เองเนี่ยมันจะมีสนามบางสนามที่แบบใส่คู่ไหนไปก็ลื่นแต่คู่นี้มันไม่ลื่นซึ่งตอนนั้นอ่ะก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าเราเป็นคนใช้ความเร็วเราเป็นคนเล่นบาสแบบตัวเล็กใช่ไหมเราต้องชิง first step ผมค่อนข้างประทับใจกับคู่นี้แล้วก็เพิ่งมาทราบว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่รองเท้า budget shoe ราคาเพียงแค่น่าจะไม่ถึง 2,000 คือในความรู้สึกที่ผมพูดเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่แค่ครั้งเดียวผมลืมบอกผมได้ใส่ไปทัวร์ 1v1 ที่ภูเก็ตคือผมขับรถ Hoop Truck นะครับก็คือรถที่ตีตู้แล้วมีแป้นบาสอยู่ด้านหลังของ Hoop Light ถ้าทุกคนเคยเห็นผ่านๆนะที่มันจะสามารถเล่นบาสที่ไหนก็ได้เลยถ้าเปิดแป้นขึ้นมันเป็นโช้คแล้วเราก็ขับจากขอนแก่นเนี่ยไปภูเก็ตซึ่งระยะทางในการขับเนี่ยมันประมาณ 1,500 กิโลซึ่งแน่นอนมันขับในวันหนึ่งไม่ได้อยู่แล้วในทุก 8 ชั่วโมงเนี่ยมันจะขับได้ประมาณ 500 กิโลผมก็แวะเล่นที่หัวเมืองต่างๆซึ่งวันแรกเนี่ยเราแวะเล่นที่บีโปพัฒนาการเป็นพื้นปาเก้ใช่ไหมแล้วเช้าตี 5วันต่อมาผมเล่นที่บ้านลาดเพชรบุรีแล้วก็เย็นวันนั้นผมไปเล่นที่สุราษฎร์นาสารแล้วก็เช้าวันต่อมาผมก็ไปถึงที่ป่าตองและในทัวร์นั้นอ่ะ7วันทั้งหมดเนี่ยผมใส่คู่นี้สลับกับรองเท้าแตะรองเท้าคู่นี้ไม่มีปัญหาเรื่อง traction เลยขึ้นหนึบหมดทุกสนามที่เราไปไม่ว่าจะพื้นยิมพื้นปูนขัด แม้แต่ถนนที่เล่นแล้วมีทรายปนเหมือนที่ป่าตองนะครับคือคู่นี้แม่งเอาอยู่หมดและที่สำคัญก็คือพื้นมันทนมากๆเนี่ยดูดิ ซึ่งณตอนนั้นนะผมก็ยิ่งรู้สึกเลยว่ารองเท้าคู่นี้มัน underrate มากๆสำหรับน้องๆที่แบบต้องการรองเท้าลุยปูนหรืออะไรเงี้ยผมว่าคู่นี้ควรอยู่ในตัวเลือก และนั่นแหละหลังจากที่ผมกลับมาจากภูเก็ตนะครับทาง ANTA เนี่ยเขาก็ส่ง จักรวาล Kai มาให้ผมลอง ซึ่งก็คือ Kai 1 Speed Kai 1 Kai 1 Team แล้วก็ Kai 2 และนั้นตอนนั้นเองเนี่ยผมก็ได้รู้จักกับอีกจักรวาลหนึ่งของ ANTA นะครับก็คือ Kai Series ซึ่ง Kai Series ผมทำคลิปรีวิวไว้ก่อนหน้านั้นแล้วมันมีทั้ง 4 รุ่นนะ Kai 1 Team Kai 1 Speed Kai 1 แล้วก็ Kai 2 4 รุ่นพร้อมกันนะครับในคลิปเดียวถ้าใครอยากแวะไปดูเฉพาะตัวนี้ไปดูได้ที่คลิปนี้นะครับซึ่งในคลิปนั้นนะผมใส่เล่น one on one ท้ายคลิปด้วย โดยใส่สลับกันระหว่างแต่ละรุ่น ข้างหนึ่งใส่รุ่นหนึ่งข้างหนึ่งใส่รุ่นหนึ่งแล้วก็เล่นกับน้องที่ออฟฟิศนะครับไปดูกันได้ แต่กลับมาที่ตรงนี้แล้วผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆเลยก็คือพอผมมาถึงตรงนี้ผมก็เลยทราบว่าอ๋อ Shockwave เนี่ยมันเป็นตระกูลที่ทำมาเพื่อ budget shoe budget ที่แฝงไปด้วย performance ของรองเท้า คือมีหลายรุ่นมาก มีทั้งรุ่นทีม รุ่นธรรมดา แล้วก็รุ่นโปรนะครับ โดยเฉพาะอย่างรุ่นนี้ Shockwave 5 ที่เป็นตัว signature ของ Kyrie ก่อนที่เขาจะมี signature พูดง่ายๆก็คือมันคือ Kyrie OG ของ ANTA นะเพราะก่อนที่เขาจะมี Kai 1 คู่นี้เนี่ยเขาใส่ Shockwave 5 test เพื่อหา Sweet Spot หรือว่าจุดที่ลงตัวระหว่าง ANTA กับทาง Kyrie เองนะครับ ซึ่งคู่นี้เทคโนโลยีเขาก็จัดเต็มมาก เพราะมีคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็มีระบบฟังก์ชันตรงนี้ที่ support มาหลายเทคโนโลยีรวมด้วยด้วยกัน ถ้าใครอยากให้ผมทำ Shockwave 5 รีวิวเจาะลึกอีกทีหนึ่งก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ และนั่นเองทุกคนผมก็ได้รู้ว่าอ้อหลังจากที่ Kai 1 ออกเนี่ยมันก็คือรองเท้าที่เป็น top performance หรือเป็น top tier ของทาง ANTA นะครับ ซึ่งก็คือ Kai 1 และณปัจจุบันก็มี Kai 2 ใช่ไหมแล้วก็ในไม่ช้านี้กำลังจะมี Kai 2 Speed ในตอนแรกที่ผมได้ใส่นะ ผมลองตัว Kai 1 ก่อนเลย ความรู้สึกของ Kai 1 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของความนุ่ม รู้สึกได้เลยว่ามันสูงกว่าพื้นขึ้นมาจาก Shockwave 5 พอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำหนักอาจจะมีเพิ่มขึ้นบ้าง เพราะว่าระบบโฟมตรงนี้ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันนุ่มกว่าตัว Shockwave 5 อย่างเห็นได้ชัด อย่างที่บอกนะผมใส่ 5 ทีมมาแล้วผมโดดมาใส่ Kai 1 เลย แต่สิ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือ Kai 1 เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ traction ดี แล้วก็ traction โหดเหมือนตัวตระกูล Shockwave รองเท้าคู่นี้มันมาเติมเต็มด้วยเรื่องของเทคโนโลยีที่มันนุ่ม แล้วก็สัมผัส feeling cushion ที่มันแบบใส่แล้วอุ่นใจมันแบบมันกระชับ แล้วก็รวมถึงสาย strap ตรงนี้เองที่มันสามารถที่จะเพิ่มความมั่นใจให้เราได้ในส่วนของ upper นะแล้วก็เรื่องดีไซน์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะดีไซน์ Kai 1 ก็ถือว่าสวยอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะสีที่แบบเป็นสีใหม่อย่างตัวสีดุกตัวนี้ ดูดิและด้วยความสูงของมันทุกคนถามว่าผมชอบไหมผมชอบแหละเพราะมันนุ่ม แต่ด้วยความที่สไตล์การเล่นของผมมันเป็นเรื่องของอาศัย traction เป็นหลักการชิงจังหวะ การที่เราจะต้องกระชากเร็วๆ feeling ของพื้นเนี่ยผมไม่ต้องการอะไรที่มันสูงมาก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันสูงเนี่ย reaction ที่เกิดระหว่างฝ่าเท้ากับพื้นเนี่ยมันจะไม่ connect กัน 100% มันจะไม่เหมือนตัว Shockwave 5 ที่แบบ forefoot มันจะต่ำนะครับแล้วมันจะสามารถที่จะ ขยับได้เลย แต่สิ่งที่สูญเสียไปแน่นอน มันก็คือเรื่องของ support ที่เป็นความนุ่ม ซึ่งอันเนี้ยถ้าผมจะให้แนะนำรองเท้า Kai 1นะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ชอบออลาวรองเท้าคู่นี้น้องอานัทกับน้องจูเนียร์ก็ชอบใส่นะครับช่วงที่มี Kai 1แล้วเขาเองก็เป็นผู้เล่นวงในตัวใหญ่ ถามว่าคู่นี้รับน้ำหนักได้ดีเลย แต่อาจจะติดตรงนิดนึงตรงที่ถ้าใครชอบแบบมุดต่ำๆหรือว่าแบบ ก้มเล่นในมุมต่ำ lower body บ่อยๆ ไม่ใช่ว่าไม่เหมาะ แต่ผมว่ามันมีตัวที่เหมาะกว่านี้ และนั่นแหละครับก็คืออีกตัวหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือ Kai 2 คือ Kai 2เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ revolution มาจาก Kai 1ถูกไหมและผมเดาได้เลยตอนที่ผมยังไม่ได้ใส่นะ ผมรู้ได้เลยว่าเขาจะต้องแก้เรื่องปัญหาที่ court feel มันสูงไปนิดหนึ่งมา นั่นก็คือเรื่องของความต่ำของรองเท้านะครับ คู่นี้มันจะออกมาให้ยังมีเทคโนโลยีที่อัดแน่นมา คือยังมีความนุ่มกระชับ และด้วยความ squeeze นะ มัน squeeze ไม่ใช่แค่ปลายเท้านะ มัน squeeze ตรงส้น แล้วมัน squeeze ตรงข้างด้วย ถ้าสมมติเรายกส้นถากไปกับพื้นเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าหนึบใช้ได้เลย แล้วรวมถึงตรงนี้เลย squeeze ถึงตรงนี้เลยทุกคน ซึ่งถามว่าถ้า Kai 1กับ Kai 2เนี่ยผมชอบคู่ไหนมากกว่ากัน ผมต้องตอบตรงว่าผมชอบ Kai 2มากกว่า เพราะด้วยความต่ำของพื้นแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่แบบนุ่มเข้ามาเกี่ยวนะครับ แต่ด้วยราคาทุกคนตัวนี้สวยมาก เพราะว่ารองเท้าแต่ละคู่เนี่ยทุกคนดูสิ คือมันไม่มีรองเท้าบาสแบบไหนหรอกที่มันสามารถประดิษฐ์ประดอยได้หนักขนาดนี้นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ที่เป็นการปักลงไปในรองเท้าทั้งหมดเลย ดีไซน์แต่ละจุดเนี่ยคือมันไม่ได้ทำเล่นๆ มันดูออกเลยว่าแบบมันประดิษฐ์ประดอยเยอะมาก แต่ด้วยราคานะทุกคนมันก็ 4,900 ถามว่าต่างกับตัวนี้ไหมก็ต่างเกือบ อันนี้2,200หรือ1,900ผมจำไม่ได้ อันนี้ 4,900 ต่างกัน 3,000 และนั่นแหละก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมจะแนะนำรองเท้าน้องๆสักคู่หนึ่ง Kai 2อาจจะรู้สึกว่าผมขอแนะนำเป็นคู่นี้ดีกว่า Kai 1 Speed นะครับ Kai 1 Speed เนี่ยจะเป็น Revolution ที่ออกมาเพื่อทดแทนความดิบหรือความ speed ของ Kyrie Irving มันหายไป ใช่แหละว่ารองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับรองเท้าแบบตำแหน่งออลาวใช่ไหมแต่ทุกคนก็รู้ว่าด้วยความที่ Kyrie เป็นคนที่เลื้อยกระชากเล่นในจังหวะที่เป็นความเร็ว หรือว่าความเป็น undersize ตัวเล็กเองก็ตามนะครับ Kai 1 Speed เนี่ยถูกเอามาเติมเต็มให้กับ Kai Series ซึ่งสิ่งที่ Kai 1 Speed ผมเคยพูดไว้นะ มันจะอยู่ในตัวคลิปที่ผมรีวิว 4 คู่ไว้ของ Kai คลิปนี้ไปดูกันได้นะครับ แต่อันนี้ผมสรุปให้ฟังคร่าวๆก็คือ ผมไม่เคยเจอรองเท้าคู่ไหนในโลกใบนี้นะ ที่ผมเคยใส่เองที่ traction ได้แบบโกงเหมือนตัว Kai 1 Speed เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม traction มันแบบ elite มากๆนะครับ ถ้าสมมติเต็ม 10เนี่ยผมให้แบบ 9.8 10 ได้เลย เพราะด้วยมันหนึบในทุกสภาพผิว หมายความว่าถ้าสมมติผมไปเล่นต่างจังหวัด สมมติว่าผมเป็นคนที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อย แล้วเราต้องการ traction ที่ดีนะครับ ไม่ต้องแบบพรีเมียมมาก ผมจะเลือกหยิบ Kai 1 Speed ไปเสมอเลย เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสนามที่ต่างจังหวัดหรือต่างสถานที่เนี่ยมันเป็นพื้นแบบไหนอมฝุ่นหรือเปล่า หรือหนึบมากหนึบน้อยนะครับ Kai 1 Speed จบปัญหานั้นได้คือหยิบไปคู่เดียวคือเลิกคิดเรื่อง traction ได้เลยหนึบแบบหนึบมาก ซึ่งถ้าราคาตัวนี้ตอนนี้มันน่าจะประมาณ 3,400แต่วันนี้ผมไม่มั่นใจว่าพอ Kai 2 Speed ลดแล้วมันจะเหลือประมาณสักต่ำ2,000 3,000 ได้ไหมผมว่ามันน่าจะต่ำ3,000 ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกถ้าสมมุติทุกคนอยากได้ Kai 2ในราคา 4,900นะแล้วแบบรู้สึกว่ามันอาจจะเกินงบไปสำหรับน้องๆนะผมแนะนำเป็น Kai 1 Speed พูดมาถึงตรงนี้น้องๆคงสงสัยว่าแล้ว Shockwave ที่พี่กวางใส่เนี่ยกับ Kai 1 Speed เนี่ยอันไหนหนึบกว่ากัน ผมต้องบอกตรงว่าตัวนี้หนึบกว่านิดเดียว แต่สิ่งที่ต่างกันที่ราคา 2,000 กับ 2,800 หรือ 3,000 ได้เนี่ยต่างกัน1,000เนี่ยคือในเรื่องของ cushion ที่ข้างใน แล้วก็รวมถึงระบบ support ที่ Kai 1 Speed มีให้ แล้วก็รวมถึงดีไซน์ด้วยทุกคนที่ตัวนี้ดีไซน์มันก็สวยกว่านะครับโดยเฉพาะ 2 คู่นี้ที่มันออกมาใหม่ ซึ่งสีคู่นี้มันเป็นสีที่เขาทำเกี่ยวกับลายผ้าของอินเดียแดง ก็อย่างที่รู้นะ แม่ของ Kyrie Irving เขาเป็นเชื้อสายอเมริกันดั้งเดิมนะครับ ต้องลองไป research ดูนะครับสำหรับแฟน Kyrie ท่านจะรู้ดีกันอยู่แล้ว แล้วสำหรับ Kai series นะผมลืมไปเลยว่าผมยังไม่ได้พูดถึงคู่นี้ Kai 1 Team Kai 1 Team เนี่ยเป็นรองเท้าที่เป็นรุ่นทางเลือกของตระกูล Kai เองนะครับพูดง่ายๆก็คือ Shockwave เขามี Shockwave 5 ทีมใช่ไหมตัว 5 ตัวรุ่นทีม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทีม ซึ่งถ้าจะสู้กัน 2 คู่นี้ 2 คู่นี้มีอะไรที่คู่นี้มีแล้วคู่นี้ไม่มี ผมต้องบอกเลยว่า Kai 1 Team เนี่ยเป็นรองเท้าที่ข้อเท้าเนี่ยกระชับมากนะครับ ถ้าใครเท้าบานเนี่ยแนะนำให้เพิ่มครึ่งไซส์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นสำหรับคู่นี้จุดเด่นนะก็คือเรื่องของพื้นที่ทนจัดๆ ผมว่าน่าจะทนที่สุดในตระกูล Kai ได้เลย ในเรื่องของความทนนะ การอมฝุ่นเนี่ยผมต้องยอมรับจริงๆว่าคู่นี้อมฝุ่นที่สุดในตระกูล Kai traction จะอ่อนที่สุด ถึงแม้แต่เทียบกับ Shockwave 5 Team เองก็ตาม แต่ผมบอกเลยว่า traction ดีกว่าตัวนี้อย่างเห็นได้ชัด อย่างที่บอกนะครับจุดเด่นของคู่นี้ถ้าสมมติไม่ได้พูดถึงเรื่องพื้นที่อมฝุ่นนะแล้วเป็นพื้นที่มันถูสะอาดคู่นี้ก็ซิ่งได้เหมือนกันฟองน้ำตรงนี้ที่มันกระชับข้อเท้ามากๆนะครับตรงนี้มันจะล็อกส้นเท้าได้ดีมากๆเลย ตัวนี้ใส่แล้วรู้สึกว่าผมว่าวิ่งได้มั่นใจมากอ๋อแล้วก็มีสีใหม่ด้วยนะนี่ทุกคนนี่มีสีใหม่ ช่วงนี้ ANTA เขาออกสีใหม่มาเยอะมากนะแล้วก็สีสวยเยอะเลย และนี่นะครับก็คือสรุปของจักรวาล Kai ทั้งหมดอ่ะมีคู่หนึ่งนี่หว่า Kai Speed 2 จริงๆแล้วคนมันก็เรียกว่า Kai 2 Speed ได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าอันไหนคือถูกหรือผิด แต่เรามาดูกันที่วัสดุภายในดีกว่า วัสดุภายในเนี่ยผมขอเทียบกันกับตัว Kai 1 Speed คือ Speed 1 กับ Speed 2 แล้วกัน ถ้าสมมุติต้องดูว่าอะไรที่แตกต่างกัน อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ทุกคน เห็นแล้วจะรู้เลยว่าตัว 2 เนี่ยดีไซน์แม่งแบบคนละโลกอะคือตัวนี้มันออกแบบมาได้แบบเฟี้ยวมาก มันเหมือนสไตล์เหมือนรถแบบพวกซูเปอร์คาร์หรือ sport car นะที่แบบมีความโฉบเฉี่ยวของโลโก้นะครับทุกคนเห็นไหม แล้วตัวโลโก้ symbol ของ Kyrie เขาก็ทำได้ดีมากนะ พอเอาไปประกบกันอย่างเงี้ย มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ได้เลย นะครับ เห็นไหม และที่สำคัญของกิมมิคคู่นี้ที่ผมแนะนำสำหรับสี DALLAS นะ คือตรงนี้มันเรืองแสงด้วย ซึ่งถ้าใครมองหารองเท้าที่เป็นกึ่งๆ แบบมีความเป็นเขาเรียกอะไรไลฟ์สไตล์ gadget ด้วยนะครับ คงไม่มีใครเอาไปใส่เล่นตอนปิดสปอตไลท์หรอก แต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็สวยดีนะ แล้วด้วยวัสดุที่บุมาจากข้างในนะ คือ Kai 1 Team ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้แย่นะครับในเรื่องของ cushion ด้านในไม่ได้แย่กลางๆ ค่อนไปทางดี แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันล็อกส้นเท้าดีมาก หมายความว่าถ้าสมมุติจะต้องผูกเชือกรองเท้าเบาๆ ไม่ต้องผูกแน่น คู่นี้กระชับเลยตั้งแต่ยังไม่ผูกเชือกรองเท้า หมายความว่าแบบมันกระชับด้วยตัวของมันเองนะครับด้วยฟองน้ำที่มันฟูแล้วมันล็อกส้นเท้าดี มันจะกระชับด้วยตัวของมันเองเลยคล้ายๆแบบเหมือนโคบี้5นะครับที่แบบมันกระชับเลย แต่อาจจะไม่ได้รัดเหมือนโคบี้5นะโคบี้5เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มไซส์ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอ่ะเนี่ยทุกคนลองดู Kai 1 Speed คู่นี้ก็เรืองแสงเหมือนกันนะเป็นสีใหม่ นะครับดู แสดงว่ายางดิบตัวนี้จะเรืองแสงนะถ้าเป็นสีเขียวทุกคน ซึ่งนอกจากตัวดีไซน์แล้วก็กิมมิคของการเรืองแสงของเท้าสี DALLAS ตัวนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เขามีมาให้นะคือเรื่องของความกระชับนะแล้วก็เรื่องของมันมีตัวโพลิเมอร์ตัวนี้ที่มันอยู่ TPU ตรงกลางเนี่ยที่จะสามารถเด้งได้ดีกว่าตัวนี้อย่างเห็นได้ชัด อย่างตัวที่เป็น Kai 1 Speed ก่อนหน้านี้มันจะได้เรื่อง traction นะครับแต่ตัวความพุ่งมันอาจจะไม่ได้พุ่งเท่าตัวนี้ ตัวนี้ใส่แล้วพุ่งกว่า คือแต่ถ้ามาพูดมาถึงตรงนี้น้องๆต้องสงสัยเลยว่าแล้วคู่ไหน traction ดีกว่ากันครับ คือผมต้องตอบตรงว่า Kai 1 Speed ยังคงเป็น the king of traction เหมือนเดิม ด้วย Kai 2 Speed เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนพื้นไหมหรือมันเป็นเพราะพื้นยางดิบไหมนะครับแต่อันนี้ต้องหาคำตอบกันเองเพราะว่าถ้าพื้นที่อมฝุ่นมากๆ ตัวนี้ยังถือว่ายังเฉียบอยู่นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มาก แต่ก็สู้ตัวนี้ยังยาก แต่ก็งงนะว่าถ้าพื้นตัวนี้มันดีอยู่แล้วอ่ะทำไมเขาไม่เอาพื้นนี้ไปใส่ในดีไซน์ตัวนั้น อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ อันต้องรอทาง ANTA เขา อาจจะเป็นเรื่องของเขาก็อยากลองเทคโนโลยีใหม่ด้วยแหละแต่แบบผมก็แอบเสียดายถ้ามันเป็นพื้นเดียวกันกับตัวนี้นะ แต่ด้วยราคาตอนนี้แต่ต้องรอดูตอนเปิดตัวนะครับว่าในไทยเนี่ย ANTA Thailand เขาจะเอามาเท่าไหร่ จบไปแล้วนะครับสำหรับจักรวาล Kai นะ เดี๋ยวผมกลับไปพูดตัว Shockwave ต่อแล้วกัน คือจริงๆแล้ว Shockwave เนี่ยผมมีตัวนี้ด้วยลืมเลย Shockwave 7 นะครับ ซึ่ง Shockwave 7 เนี่ยผมมีถึง 3 สีเลยทุกคนทั้งสีดำสีเทาแล้วก็สีแดง ถ้าจะต้องเลือกนะ ผมแนะนำว่าไม่สีเทาก็สีแดงแล้วกัน แล้วก็สีแดงเนี่ยจะเป็นสีที่ Professor ชูด้วย หมายถึงว่าเขาโปรโมทงั้นเดี๋ยวเราพูดกันที่สีแดงแล้วกัน คือรองเท้า Shockwave เนี่ยผมเดาว่าเขาต้องการความซิ่งของรองเท้านะครับ คือ Kai มันจะมีความคิดเป็นเรื่องของ performance ความ support แต่ด้วยคำว่า shockwave เนี่ย ซึ่งสโลแกนของเขาก็คือ shock the game นะครับเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่อง support อะไรมากมาย คือ support มีแหละ แต่ในความที่แบบจะรู้สึก secure เข่ารู้สึกว่าแบบ soft เข่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีมาก แต่เขามุ่งเน้นในเรื่องของความทำลายล้าง ซึ่งในตรงนี้เองเนี่ย Shockwave 7 จัดมาให้เลย ก็คือในเรื่องของ 1 ความพุ่ง เขามีcarbon plate มาให้ตรงนี้ 3.5 มิลนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มในเรื่องของการดีดตัวได้เร็วมากๆ มันจะทำให้คนที่เร่งความเร็วจิกเท้าเพื่อพุ่งเนี่ยมันจะมีแรงช่วย นั่นแหละคือรองเท้าที่เพิ่มพลังการโจมตี ผมต้องให้ Shockwave 7 แต่ถ้าสมมุติว่าพูดถึงอื่นๆล่ะ มีอีกไหมถ้าเป็น benefit ซึ่งดีไซน์เนี่ยมันก็ดูดีอยู่แล้วนะ ถ้าจะให้ผมเปรียบเปยรองเท้าคู่นี้เหมือนรองเท้าไหนของแบรนด์ตะวันตก ผมขอตอบว่าเป็น GT Cut 2 แล้วกัน เพราะว่าด้วยส้นที่มันสูงนะครับ forefoot ต่ำเนี่ยมันจะเป็น feel แบบนี้ คือแน่นอนแหละตรงนี้ forefoot ต่ำเนี่ยมันจะสามารถขยับปลายเท้าได้เร็วใช่ไหมเอาง่ายๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Professor ถึงมาเป็น brand am รองเท้ารุ่นนี้ เพราะว่าด้วยความที่ Professor เนี่ยเป็นคนที่เล่นแบบเลี้ยงชิปข้างใช่ไหมครับ hesi บ่อยๆ ฉะนั้นปลายเท้าเนี่ยมันจะต้องเร็ว และพอออกตัวเนี่ยก็จะเน้นส้นเท้าที่สูง จะไม่ได้แบบแบนเรียบแฟตเลยเหมือนแบบพวกโคบี้89อะไรเงี้ย และด้วยความที่ส้นมันเป็นตัว Shock Pro ทุกคน ส้นเนี่ยมันจะนุ่มมาก แต่ไม่ได้นุ่มแบบย้วยเหมือนจา3นะ จา3เนี่ยมันแอบแบบปลิ้นเลยนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างอยู่ทรงพอสมควร ซึ่งอันนี้ผมว่าแล้วแต่คนชอบนะ ผมไม่ได้บอกว่าจา3มันไม่ดีนะ แต่ผมมีความรู้สึกคือตัวนี้ก็นุ่มเหมือนกัน แต่ถ้าผมจะมองถึง ข้อเสียแล้วก็ความคุ้มค่าของคู่นี้ ข้างในอาจจะไม่ได้ดูพรีเมียมมากอ่ะผมให้เปรียบเทียบสมมติตัวนี้ 2,900 ตัวนี้สัก 3,000 ราคาต่างกันไม่เยอะ ฟองน้ำด้านในถูกบุมาได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นทั้ง Kai 1 Speed นะครับแล้วก็ Kai 1 Team เองนะครับฟองน้ำเนี่ยด้านในจะทำได้ดีกว่าตัว Shockwave 7 ค่อนข้างเยอะ แต่ Shockwave 7 เนี่ยสิ่งที่เขามีให้อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของฟังก์ชันตรงนี้ ที่มันแบบพร้อมที่จะพุ่งตลอด และถ้าจะให้ผม compare ระหว่าง Shockwave 5 กับ Shockwave 7 นะ ถ้าอยากที่จะวิ่งเป็นหลัก fast break หรือว่าเล่นบาสแบบสไตล์ run and gun ผมว่า Shockwave 7 คือคำตอบ แต่ถ้าทุกคนชอบแบบไม่ได้พุ่งขนาดนั้น แล้วแบบต้องการฟังก์ชันที่แบบมี support ด้วย แล้วก็ขยับได้หลาย ๆ ทิศทางฟังก์ชัน all around กว่า ผมว่า Shockwave 5 ยังคงน่าสนใจสำหรับ budget shoe เพราะอย่าลืมนะ Shockwave 5 มันแค่ 2,000 ต้นๆเอง อันนี้มัน 2,900 แต่ถ้าราคาตอนนี้อาจจะมีจัดโปรนะครับ ลองไปดูในลิงก์ได้ และตอนนี้ Shockwave ก็พูดไปแล้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว Shockwave 6 ล่ะ คือ Shockwave 6 อ่ะผมมองว่ามันไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือน Shockwave 5 เว้ย เพราะด้วย Shockwave 5 มันเป็นรองเท้าที่ Kyrie Irving ใส่ก่อนที่เขาจะ shift ไปเป็น Kai 1 ผมว่า Shockwave 6 มันก็เลยดูแบบอาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจแล้ววันนี้ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู แต่ก่อนที่จะไปที่จักรวาลของ Klay นะครับ เดี๋ยวผมมาขอมาพูดเกี่ยวกับ Swagger One ก่อนนะครับ คือ Swagger One เนี่ยทุกคนมันเป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมาคล้ายๆกันกับตัว Shockwave 5 แต่ด้วยดีไซน์ทุกคนจะเห็นเลยว่ามันคล้ายกันมาก เห็นไหมคล้ายไหมมีความต่างนิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าตัว Swagger One เนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากตัว Shockwave นะครับก็คือตัวบุฟองน้ำด้านในเนี่ยจะมีความกระชับแล้วคล้ายกันกับตัว Kai 1 Team มากมากๆเลย อาจจะมีความกระชับใกล้ๆกันเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดถึงรองเท้าคู่นี้เลยทุกคน ผมต้องบอกตรงว่าพื้นมันไม่ได้traction ดีขนาดนั้น สาเหตุที่ผมอ่ะไม่ค่อยเป็นมิตรกับรองเท้าที่พื้นอมฝุ่นเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่บาสอ่ะมันเป็นกีฬาที่ชิงจังหวะ การที่เราได้เล่นพื้นที่มันอมฝุ่นแล้วมันลื่นอะคือแม้แต่เสี้ยววินิดเดียวอ่ะผมบอกเลยว่าเสียเปรียบ Swagger One อาจจะไม่ได้ตัวที่ผมแนะนำเท่าไหร่สำหรับน้องๆที่เล่น outdoor แล้วก็พื้นก็ไม่รู้ว่าจะดีไหม แต่ถามว่าดีไซน์ผมก็ว่ามันก็สวยนะ ถ้าใครชอบแล้วก็ไม่ได้worry เรื่องพื้นอมฝุ่นนะผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าสวย แล้วก็ฟังก์ชันก็มีคล้ายๆกับตัว Shockwave 5 เลยนะ แต่ถ้าใครอยากให้ทำรีวิวเจาะลึกอีกทีก็บอกได้นะ แต่เอาจริงนะ เพิ่มเงินไปเอา Kai 1 Speed ดีกว่า ต่อมานะครับก็คือตัว Klay นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Klay เนี่ยผมใส่อยู่ประมาณ 3 รุ่นนะครับ ก็คือ KT Mountain KT Cavalry นะครับ แล้วก็ KT Fly ซึ่งรองเท้าของ Klay ในที่ผมใส่เนี่ยมันไม่ใช่ตัว top tier ของเขาต้องบอกไว้ก่อน แต่รองเท้าของ Klay เนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นเลยนะ มันไม่ใช่รองเท้าแค่รองเท้าเล่นบาสอย่างเดียวนะครับ มันเป็นรองเท้าเหมือนกึ่งแบบว่าเดินป่าได้ด้วยอย่างตัว Mountain เนี่ยสิ่งที่เขาทำมานะ ตัวลอนตรงเนี้ยเขาทำมาเพื่อเหมือนเป็น casual style ด้วยนะครับ สามารถแบบใส่ เดินลุยป่า หรือแม้แต่เป็นแบบ camping เป็นไลฟ์สไตล์อะทุกคนมากกว่าที่จะเป็นแค่รองเท้าบาสอย่างเดียวนะครับฉะนั้นรองเท้าในตระกูลนี้ดีไซน์มันอาจจะไม่ได้ถูกดึงดูดตาสำหรับสาย hooper แบบเรา โดยเฉพาะคู่นี้ที่เป็น KT5 เนี่ยทุกคนแต่ราคาน่ารักมากนะ น่าจะอยู่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเอง แล้วก็ในไลฟ์ TikTok เราน่าจะเหลือแค่เท่าไหร่นะ ตอน 99 1,060 บาท คือคู่นี้สีดำอ่ะมันเหมือนรองเท้าแบบทำงานเลย feel แบบเหมือนรองเท้า safety รองเท้าแบบที่กรรมการใส่ แต่ถามว่าเล่นบาสได้ไหม ได้อยู่แล้วนะครับ กระชับข้อเท้าแล้วก็ที่สำคัญลวดลายของพื้นอาจจะไม่ได้เท่เหมือนตัว Kai พี่เคลเขาก็แบบอินดี้ใช่ไหมล่ะ ดีไซน์เขาก็ต้องเรียบเรียบมินิมอลแบบนี้แหละ แต่ร่องลึกมากนะทุกคน ถ้าใครมองหารองเท้าที่ทนปูนร่องลึก traction ดีเคลตัวรองเนี่ยผมว่าได้หมดเลยทั้ง KT Mountain Cavalry แล้วก็ Fly แต่ถ้าใครอยากให้ผมลองตัว KT10 นะ อย่าลืมคอมเมนต์ได้ เพราะจริงๆ KT10 เนี่ยรู้สึกจะไม่ได้เข้าไทยเผื่อถ้าทุกคน request ก็เดี๋ยวผมอาจจะกดมาให้ test ให้ทุกคนดูอ๋อแต่พูดมาถึงตรงนี้ทั้งหมดนะ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่อง Live TikTok ใช่ไหมจริงๆ ใน 9 เดือน 9 เดือนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำ Exclusive Collab กับ ANTA Thailand นะครับในการขนเอาแบรนด์ ANTA ทั้งหมดใน ANTA Thailand เนี่ยที่เป็นสายบาสนะมาลดราคาให้เฉพาะน้องๆ ในไลฟ์ของ TikTok เรา แล้วก็พิเศษกว่านั้นเนี่ยทาง TikTok เขาก็แจกคูปองอีกนะครับที่ลดอีกเกือบน่าจะ 500 ได้เลย ซึ่งราคาเริ่มต้นของรองเท้าบาส ANTA นะในไลฟ์นั่นนะก็คือ 1,060 บาท ซึ่งถ้าใครสนใจนะ อย่าลืมติดตาม TikTok ของ justwannahoops พวกเราได้นะครับ เรามีดีล Exclusive แบบนี้กับแบรนด์อีกแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ANTA หรือแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม และสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากกันคือคู่นี้ Hela Style Hela Style เนี่ยไม่ใช่รองเท้าบาสแต่มันคือรองเท้าลูกเสือไม่ใช่เราเล่น แต่มันคือรองเท้าที่ถูกออกแบบ และได้แรงบันดาลใจมาจากชนพื้นเมืองอเมริกันทุกคน นั่นก็คือเผ่าล็อกซอนล็อกไซล็อกซอนน่าจะใช่ ก็คือ Chief เฮล่านะครับก็คือหัวหน้าเผ่าของเรานั่นเองเฮล่าก็คือชื่อของ Kyrie Irving ที่เป็นชื่อ traditional name เฮล่าซึ่งถ้าใครเคยเห็นรูปที่ paint ไว้อยู่ที่ข้างออฟฟิศเรานะครับตัวนั้นผมก็จะใช้คำว่าเฮล่าในการ present รูปตัวนั้น Know Your Power น่าจะเห็นกันบ้างแล้วไหมและนั่นแหละทุกคนรองเท้าคู่นี้ก็คือรองเท้าที่เป็น lifestyle shoe ของ Kyrie นะครับแต่สิ่งสำคัญของรองเท้าคู่นี้เลยคือ มันเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์ที่ไลฟ์สไตล์จริงๆ ทุกคนดูไม่มีรองเท้าสไตล์ไหนตอนนี้ที่ทำได้แบบนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่หนาทุกคนแข็งแรงมากนะตรงนี้ แล้วก็รวมถึง cushion ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู ตัวนี้มันนุ่มมากๆ soft เขาเนี่ยตรงนี้จะนุ่มมากนะครับ ปกติ soft ทั่วไปมันจะบางนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะนุ่มที่ส้นนะครับ แล้วก็รวมถึงรองเท้าเองนะครับที่พื้นหนามากๆ ผมว่าเท่มากๆเลย ซึ่งราคาคู่นี้ก็อยู่ราวๆ3,900นะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปดูเดียที่ลิงก์ซึ่งถ้ามีคนถามว่ารองเท้าคู่นี้เอาไปเล่นบาสได้ไหม คือมันก็ได้แหละ แต่น้ำหนักมันอาจจะเยอะเกินไปนะ อาจจะไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าใส่เล่นเท่ๆอ่ะ ได้อยู่แล้ว ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวในวันนี้ถ้าใครชอบคู่ไหนอย่าลืมกดไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าใครสนใจอยากให้ผมรีวิวคู่ไหนเพิ่มนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกไม่ว่าจะเป็น ANTA หรือแบรนด์อื่นๆอีกนะครับเร็วๆนี้เราน่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นอีกเยอะมากนะครับที่สำคัญก็คือเรากำลังจะทำหน้าร้านนะครับที่ขอนแก่นเป็นร้านที่มีเป็น multi experience store ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า clothing brand รองเท้าบาสนะครับมี partner distributor หลายๆเจ้าที่จะเข้ามาร่วมในร้านนี้นะครับและมากกว่านั้นทุกคนสิ่งสำคัญเลยคือ NBA TV จอใหญ่ๆนะครับแล้วก็คาเฟ่เครื่องดื่มที่แบบว่าคือพูดง่ายๆซื้อน้ำขวดเดียวก็อยู่ได้ทั้งวันละมีแอร์มี NBA TV เครื่องเสียง Surround Dolby แบบจัดๆจินตนาการดูสมมุติว่าถ้าจะดู NBA แล้วดู Playoff อ่ะผมว่าเป็นนัดชิง เรียนเชิญเลยปีหน้านะครับภายในปีหน้าร้านเราจะเสร็จนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับมาที่ร้านของเราได้นะครับ hoopcity มันไม่ได้ใช่ร้านรองเท้าแต่มันคือบ้านของพวกเรานะครับที่อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาชมแล้วก็มาร่วมสนุกกันนั่งดูบาสดื่มกาแฟไปด้วยเฮ้ยเห็นไฮไลท์ของขึ้นเดินไปโซนรองเท้าได้เลยไปลองได้เลยไม่ว่าพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นแบบพื้นสนามบาสเลยทำอีพ็อกซี่ไว้แล้วก็มีแป้นบาสมีห่วงบาสมีลูกบาสมีเสื้อผ้าให้ลองลองจนหนำใจอยากซื้อค่อยซื้อนะครับและที่สำคัญถ้าใครซื้อ มันน่าจะมี ลุ้นรับของรางวัลประจำเดือนด้วยอะไรแบบนี้น่าจะมีแน่ๆนะครับก็เดี๋ยวไว้มันมีอีกเยอะเลยอะเดี๋ยวเอาไว้ทุกคนถ้าใครชอบอย่างที่บอกอย่าลืมคอมเมนต์นะแล้วก็มีไอเดียอะไรอย่าลืมบอกในระหว่างที่ผมได้ inspire น้องๆใช่ไหมผมบอกเลยว่าบางทีเรา burnout เราตันนะครับคอมเมนต์ที่น้องๆพิมพ์เข้ามาเนี่ยมันก็เป็น inspire ให้กับพวกเราได้เหมือนกันนะครับยังไงต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตรงนี้คือจะไม่มีรองเท้าบนโต๊ะนี้ได้เลยนะถ้าทุกคนไม่คอย support แล้วก็คอยให้กำลังใจคอมเมนต์บอกคือต้องบอกเลยว่าพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับที่พิมพ์เข้ามาแล้วก็เอาไว้มีโอกาสไว้เจอกันฝากไว้ด้วยสำหรับพวกเรา justwannahoops แล้วก็ hoopcity สวัสดีครับ